เรากลับมาต่อเนื่องกับการสำรวจเกมหลังจากที่เล่นจบไปแล้วนะฮะ ผมว่าฉากจบน่าจะครบแล้วนะ มี 3 ฉากจบหลักๆนะครับ ฉากจบที่ลงลิฟต์ไปนะฮะ ตกลิฟต์ ฉากจบที่เปิดประตูแล้วก็ตัว Mimic เปลี่ยนตัวนะครับ เป็นตัวที่ใส่มาสคอตแทน แล้วก็สุดท้ายเป็นฉากจบที่ไปหลบหลังเฟดดี้ในโลก AR นะครับ ที่เจอกับเกกอรี่ที่เป็นรูปภาพนะฮะ น่าจะมีแค่ 3 ฉากจบหลักนะฮะ ส่วนบอนนี่เนี่ยก็น่าจะเป็น Easter egg ไม่ได้เป็นฉากจบนะครับ วันนี้เรากลับมาสำรวจต่อนะฮะ ใน chapter ที่ 9 ตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะไปถึงตรงโซนที่ไปเจอกับ Mimic ตอนสุดท้ายนะฮะ ในเกมจริงๆแล้วมีซัน มีล็อกซี่นะครับที่ดูเหมือนจะช่วยเรา แต่ว่าในตอนสุดท้าย chapter นี้มีอีกหนึ่งคนนะครับ อีกหนึ่งหุ่นยนต์ที่คอยเตือนเราแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้นะฮะ นั่นคือเจ้าหุ่นยนต์ตรงนี้ครับ Candy Cadet นะฮะ เหมือนจะใช้งานได้อยู่ มีไฟฟ้าอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนที่เล่นผมวิ่งผ่านไปนะ ไม่ทันสังเกต เขาพูดผมนึกว่าจะวิ่งไล่ตาม <laughs> ผมรีบไป เป็นคนตกใจง่าย
Now I will tell you a story about a mother and her little boy who lived alone in a cabin in the dark woods. There was a monster in the woods, but the mother caught it and kept it locked in the basement. The monster always made scary noises at night, but the mother would tell the boy not to worry because it could never get out. Then she would sing the boy a lullaby to sleep. One day, the monster stopped prowling and instead listened and learned the lullaby. The next day the mother went out to find food. The monster sang the lullaby from the basement. The little boy heard the lullaby and opened the door.
จากนิทานหรือว่าเรื่องเล่าเมื่อกี้ที่เจ้าหุ่นยนต์เล่านะฮะ มี 3 ตัวละครหลักๆ ก็คือมีคุณแม่ มีปีศาจ แล้วก็มีเป็นลูกนะครับ คุณแม่เนี่ยอาจจะเปรียบเสมือนเป็นเกกเกอรี่หรือว่าเป็นหน่วยงานที่มาจัดการกับเจ้า Mimic ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งปีศาจก็คือเจ้า Mimic แล้วก็ลูกเนี่ยก็คือแคสซี่นะฮะ คือแม่จับปีศาจไปขังเอาไว้นะฮะ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยลูกได้ยินเสียงร้องของปีศาจนะครับ แม่ก็เลยกล่อมบอกว่าไม่มีอะไรหรอก ก็เลยร้องเพลงกล่อมนะฮะ ลูกก็คอยสงบไปเชื่อฟังนะฮะ แต่พอผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเจ้าปีศาจเรียนรู้นะฮะในการร้องเพลงกล่อมจากคุณแม่นะครับ ก็เลยไม่ร้องเป็นเสียงปีศาจร้องเป็นเพลงกล่อมแทน เรียนรู้จากมนุษย์นะฮะ ซึ่งพอคุณแม่ออกไปข้างนอก เจ้าปีศาจก็ทำการร้องเพลงกล่อมแทนนะฮะจนลูกเชื่อนึกว่าเป็นแม่นะครับ ตามมาเปิดระบบทั้งหมดเพื่อปล่อยปีศาจออกไปนะฮะ คือเป็นการเตือนไม่ให้เราไป แต่ว่าเตือนด้วยเป็นนิทานนะครับ ซึ่งเขาก็น่าจะทำได้แค่นี้เพราะว่าเขาเป็นแค่หุ่นยนต์แจกลูกอมนะฮะ ขอบใจมากนะเจ้า Candy Cadet อุตส่าห์มาช่วยเรา เรามาสำรวจกันต่อนะครับใน Pizzaplex ที่พังทลายแห่งนี้ เสียงเกกเกอรี่ที่ถูกปลอมมา คุณแม่ที่พูดถึงเนี่ยก็น่าจะเป็นเกกเกอรี่นะ ใช่ไหมเพราะว่าเลียนเสียงเกกเกอรี่ได้ เจ้าหุ่น รู้แล้วแป๊บหนึ่ง สำรวจก่อน ตรงนี้คือลิฟต์ตกลงมา ลิฟต์ ยังไม่มา โอ้นี่คือข้างนอกฮะตรงนู้นอะไร ลิฟต์ chapter สุดท้ายในถ้ำ ทำไมมาอยู่ใน chapter ที่1ล่ะ มาอยู่ตรงนี้เลย ใช่ที่เดียวกันไหม ใช่ไหมที่ลิฟต์ เสียงกิกเกอรี่ดังมาก ใช่ฮะลิฟต์จากตรงนู้นเราลงมาตรงนี้ ลิฟต์ในตอนท้าย แล้วก็วิ่งมาด้านนี้ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ แสดงว่าฉากน่าจะอยู่ใกล้กันนะฮะ ก็เลยมาอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่มีอะไร ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น กิกเกอรี่เสียงดังมาก เหนื่อยไหมเนี่ย เหมือนอะไรบินอยู่บินได้ เฮ้ยกระต่ายเหรอ เจ้ากระต่าย โอ้กระต่ายทีโพสอ๋อแล้วก็เป็นชุดเฮ้ย เจ้ามิมิก แล้วก็กระต่าย ทำไมมาอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็ชุด ตัวนี้คือต้องปลดล็อกอันนี้ก่อนปลดล็อกประตูนะฮะ มาอยู่ตรงนี้เนี่ยอะไรเนี่ยมือของเคสซี่ฮะอยู่ตรงนี้หมดเลย ทำไมมาอยู่ตรงนี้หมดเลย เป็นที่พักโมเดลใช่ไหม กิกเกอรี่เงียบหน่อยได้ไหมเนี่ย อ่ะผมไปหยิบอันนี้ก่อนแล้วกัน เรียกอยู่นั่นแหละกิกเกอรี่
Are you there? Are you there?
ลิฟต์มาหรือยัง ลิฟต์ก็ยังไม่มา โอเค อ๋อต้องขึ้นบันไดก่อน อ่าฮะ ต้องขึ้นบันไดก่อนถึงจะโหลด ในลิฟต์ก็ ไม่มีอะไร ลิฟต์โล่งๆ ข้างหน้าหายไปแล้วอ๋อ เหลือแต่หุ่น กับตุ๊กตา โหลดเฉพาะช่วงลิฟต์มา มีอะไรเป็นพิเศษไหม อันนี้ห้องอะไร ห้องที่เราขึ้นมาแล้วก็มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ ออกจากท่ออ๋อตกลงมาเราตกลงมาตรงนี้ ถ้าไม่ตกไปไหน ถ้าไม่ตกก็ ออกมาด้านนี้อยู่ดี ที่เดียวกัน ตกมาในห้องที่เจอกับชิก้านอนอยู่ใช่ไหม ชิก้าอยู่ตรงนี้ยังไม่มา ชิก้ายังไม่มา เดี๋ยว What Blob ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เจ้า Blob ใช่ไหมที่เป็นเหมือน เป็นยางๆอ่ะ เป็นก้อนที่ รวมหลายๆตัวเป็นก้อนที่เป็นสีดำๆอ๋อนี่ก็มีเอ้ยอันนี้น่าจะเป็น Sister Location ใช่ไหม หน้ากากที่เป็น Sister โอ้ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ อันนี้อะไรอีก อันนี้กระต่ายบอนนี่เหรอ เราวิ่งมาจากทางนี้อันนี้คือห้องที่วิ่งหนีไม่ได้วิ่งหนีวิ่งมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆอยู่ตรงนี้อ๋ออยู่ในห้องนี้ แสดงว่าเดินมาเจอได้ เอ๊ะแต่อันนี้เราจะเห็นเหรอ อันนี้อยู่ข้างนอกนะ เนี่ยอันนี้ อยู่ข้างนอกมองไม่เห็นฮะเดี๋ยวนะฮะดูให้ทั่วก่อนมันน่าจะมีอะไรอีกที่เราไม่สามารถไปดูได้ในเกมนะฮะ ห้องนี้คือห้องอะไรอ่ะ ห้องนี้เข้าได้ห้องนี้เข้าได้ เข้ามาในนี้ อ๋อห้องประตูอันนี้ ทางนี้ใช่ไหม ที่เราไปเจอกับเจ้า Blob เมื่อกี้ อยู่ตรงไหนนะ ต้องลงไปข้างล่างก่อน ตอนเล่นจริงมันค่อนข้างมืดอ๋อ โอเค อันนี้นี่เอง เห็นแป๊บเดียวครับ <laughs> ไม่กลับมาไม่รู้นะไม่ปิดอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันมองไม่เห็น โอเคแล้วก็ เดินทางมาต่อตรงนี้ ในห้องที่จะเจอกับมอนตี้ ในท่อระบายน้ำ ซึ่ง ยังไม่มา อ๋ออู้กว้างอยู่นะ อันนี้ทางน้ำทิ้ง เฮ้ยมีมาถึงตรงนี้เลยเหรอ อ๋อเป็นทางที่เราตกลงมาใช่ไหม เป็นทางที่เราตกลงมา ตอนที่เจอมอนตี้ โอเคฮะมาอยู่ที่สวนของมอนตี้นะครับ มีหุ่นเฟดดี้ชิก้าจมน้ำอยู่ แมงสาบเพียบเลย โอ้มีโฮโลแกรมของมอนตี้ด้วยครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก มีอะไรอีกบ้าง ข้างบนคือโลกปกติข้างล่างคือโลกที่เป็นโลกหน้ากากนะฮะ คู่ขนานกัน ใน daycare ฮะอ่ะหุ่นเอนโด อันนี้อยู่ในโซนของโลกความจริง โลกหน้ากากอยู่ข้างล่าง ผมข้ามมาแต่ว่ากดได้ใช่ไหม โมเดลอยู่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อนี่เพิ่งมา ฮะ เห็นชัดขึ้นหน่อย
Happy birthday!
Eclipse
Warning,
รวมร่างกัน
child and
แต่ยังมีความเป็นซันอยู่นะเพราะว่าคอย ปกป้องเรา
I need to clean up before we can open in the morning.
Oh, this place will be flooded with kids.
อ่ะดูซิไปไหน
Soon and have a fazerific day.
ไปไหนครับไปไหนครับ
Thank you.
Thank you อ้าวหายไปเลย โอ้ไปเร็วมาก อันนี้คือ <laughs> กล้องที่เราดูแล้วก็ต้องแก้ puzzle นะฮะ หาว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็กด อ๋ออย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วเหรอ ห้องนี้คือรูปปั้น Sun กับ Moon มีแต่หุ่นเจ้าเอนโดนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรเลย โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ